ถ้ามา Shanghai แล้วได้เดินมาถึงไว่ทันครั้งแรกคุณจะรู้สึกถึงพลังของเมืองมอตู้ทันทีลม จากแม่น้ำหวงผูพัดมาเบาๆมองไปเห็นตึกรูปแบบยุโรปเก่าๆอยู่ด้านหนึ่งอีกด้านคืออาคารฟ้าที่ทันสมัยของลู่เจียจุ่ยภาพผสมแบบนี้ถ่ายมุมไหนก็ดูดีไปหมดไว่ทันอยู่ใจกลางเมือง Shanghai ตลอดแนวแม่น้ำยาวประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆไฮไลท์คืออาคารสไตล์ยุโรปที่เรียงกันเป็นแถว และวิวฝั่งภูตรงอย่างหอไข่มุกตะวันออกกับตึก Shanghai ทาวเวอร์ตอนกลางคืนไฟเปิดเมื่อไหร่บอกเลยว่าสวยเหมือนถ่ายหนังฮอลลีวูดคุณจะเดินเล่นริมน้ำล่องเรือหรือหาคาเฟ่นั่งชมวิวก็ได้หมด ถ้ามีเวลาแนะนำมาแถวเย็นๆเดินเล่นก่อนแล้ว รอชมไฟตอนฟ้าเมื่อเส้นทางเดินจากสถานีรถไฟใต้ดิน เอ็น จี East Road มายังไว่ทัน ก็เดินง่าย และมีร้าน ให้แวะเยอะถ้าชอบถ่ายรูปควรเผื่อเวลาอย่างน้อย สอง ชั่วโมงที่นี่เหมาะทั้งคู่รักครอบครัว หรือมาคนเดียวก็เพลิน เดินจนเมื่อยแล้วก็หาของกินได้เลยรอบๆ มีร้านอาหารเพียบทั้งอาหารท้องถิ่น Shanghai และนานาชาติ ถ้าครั้งแรกมา Shanghai แนะนำลองเสี่ยวหลงเปาเซิงเจียน หรือบะหมี่ปูแบบคลาสสิกเรื่องฤดูกาลฤดูใบไม้ผลิกับใบไม้ร่วงสบายสุดฤดูร้อนอาจร้อนหน่อยแต่ไฟกลางคืนสวยมาก ส่วนฤดูหนาวลมแรงนิดนึง เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ด้วย การเดินทางสะดวกมากรถไฟใต้ดินหลายสายถึงเดินเล่นก็ปลอดภัย สิ่งที่ต้องระวังคือวันหยุดคนจะเยอะมาก แนะนำหลีกเลี่ยงช่วงพีคถ้ามาไว่ทันสักครั้งคุณจะได้ความทรงจำของ Shanghai ที่เป็นของคุณเองแน่นอน